สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สนอยเพชรบันแพง FC น้องอิงครับ มาพบมาพอกับบ่าวโทนในช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิงครับ
นี่ขนาดว่ามือแสดงเด้เป็นจังได
นี่ เบิ่งอาการครับ เบิ่งสีหน้า
คือปลื้มอะเนาะปลื้มอีหลีปลื้มอีหลีบอกไว้เลยว่าปลื้มอีหลี
ครับ แล้วก็บ่คิดว่าน้องสิมา
บ่คือว่าเพิ่นจะมาเปิดกระจกลงแล้วก็ตรงที่แบบว่าเรา
เปิดกระจกลงก็ถาม
ถามก็เห็นหน้ารู้เลย
คือเห็นหน้าก็รู้เลยครับบ่ต้องถามให้ยาก
จ้ะ แมนเห็นคุณแม่ก็รู้เลยว่าคุณลูกมาไหม จ้า
ครับ
ดีใจดีใจค่ะดีใจ
เพราะว่าโอกาสที่สิได้พ้อน้องอุ๋งอิ๋งนี่ เจ้าภาพที่ไปจ้างบอกว่ายากแฮง
แมน
ไปจ้างก็ได้เห็นแต่ซ้อนุชจั่งซี้ได้เห็นแต่บอสโจ
แมนเมื่อนั้นหนูกับบุกไปหลังเวทีได้ไปว่าจ่าอยู่ศาลแม่ฮันนี่
น้องอุ๋งอิ๋ง อ๋อครับ
บุกเข้าไปแล้วก็ไปเห็นคือน้องอิงบนเวทีก็ไม่รอก็เลยบุกขึ้นไปหาซอนุชว่าซอนุชบอกไม่ได้เอากระดาษมาจะรอค่ะจะรอ <laughs> จะรอ
ครับ
จะรอเซ็นสัญญา
นี่คือ
จ้ะ
ครับ นี่คือบรรยากาศครับ ปากต่อปากเด้พี่น้อง นี่คือปากต่อปากเด้ ผู้นี้เอิ้นผู้นั้น เอิ้นน้องอุ๋งอิ๋งมา น้องอุ๋งอิ๋งมา บอกกันไปบอกกันไปกะ สรุปว่าเราบ่ได้แจ้งล่วงหน้าครับ แต่ว่าคนก็มาให้กำลังใจน้องหลายคือเก่าครับ ความ
ไม่ได้ทายไม่ได้ทายถึงหาดไม่ได้ทาย
นี่คือน้องสิมาทำการแสดงอยู่บ้านนี้เลยครับ บ้านนา น้องจะมาทำการแสดงอยู่ที่บ้านนา แต่ว่าพวกแม่ๆว่ามื้อนั้นอาจสิบ่ได้ถ่ายรูปกับน้อง เพราะว่าคนหลาย <laughs> มื้อนี้มีโอกาสแล้วขอถ่ายรูปแหน่นะ นี่คือความรู้สึกครับ
ทะเบียนรถ
นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้วันที่ 11 ครับ 11 กันยายนครับ 11 กันยายนเนาะ น้องได้เดินทางมาทำบุญ ถือว่าเป็นการทำบุญเด้อพี่น้อง นี่บรรยากาศไม่ใช่เฉพาะคนสูงอายุวัยนะ เนี่ยเด็กก็เป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งนะ เบิ่งครับพี่น้อง นี่ นี่นักเรียนเห็นไหม น้องๆนักเรียนก็มี FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC พี่อุ๋งอิ๋งเนี่ย
มันเป็นกองมาม่าเลยวะ
นี่ครับพี่น้อง นี่ FC พี่อุ๋งอิ๋ง <laughs> FC พี่อุ๋งอิ๋งครับ <laughs> วันนี้ได้ถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งครับ เพราะว่าวันที่ 13 ธันวาน้องมาแสดงอยู่นี่ แต่ว่าพวกแม่ๆว่าอาจสิเข้าไปถ่ายรูปกับน้องบ่ได้นะครับ เพราะว่าคนอาจสิหลายเพิ่นว่า คนอาจสิหลายอาจสิบ่ได้ถ่ายรูปกับน้องอาจสิได้มื้อนี้เป็นโอกาสที่เหมาะแล้วที่สิได้ถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ มาฮอดบ้านทั้งทีนะ <laughs> รุ่นนี้ก็ใช่ครับ 70 80ไล่ไปเลยพี่น้องตั้งแต่อายุ5 ขวบจนฮอด 80 90พุ่นละครับ
คนบ่องนะ
ครับ บ้านนี้เพิ่นเว้าภาษาหยังครับ บ้านนี้เพิ่นเว้าภาษาหยัง
จัก
เขมรบ่ครับ
ไม่หูเลยแด
ภูเงิน
หนูก็ไม่รู้
ภูเงินเขมรทั้งตำบลเลยบ่ครับ
บ่ มีเล่า
อ๋อ คือกันกับแถวบ้านผมล่ะ
เฮ้ยอยากไอ้กวาง
<laughs> อ๋อฟันบัลลังก์หานย้ายวะ <laughs> โอ้ยบรรยากาศพี่น้อง อบอุ่นครับ นี่เป็นบรรยากาศของไอ้พ่อแม่พี่น้อง FC เนาะครับเนาะ <laughs>
บอดเพิ่นบ่ได้มานำบ่บอดเพิ่น
แม่
บอดอยู่บ้านแพงสารคามครับ พอดีมื้อนี้เป็นวันบ่มีงานนะครับมื้อนี้บ่มีงานน้องก็กลับมาศรีสะเกษ
ฮะ
อันบึ้งป้าเลนมาเลนผู้ใส่นี่
บ่ทันฮู้แล้ว
เอาบ้านหูบังร่องนะนี่
<laughs> ยังบ่ฮู้หม่องลงฮู้แต่ว่ามาบ้านนา
ถามอยู่ไหนมาลงบังใดลงบังใด
ครับพี่น้อง บรรยากาศนะวันนี้เฮาก็สิโง่โคงตาวขึ้นครับกลับบ้านศรีสะเกษกลับบ้านน้องครูเฮาครับ กลับบ้านน้องครูเฮาแล้ว พวกลุงป้าน้าอาน้องๆก็ถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งแล้วมื้อนี้ทุกคนได้เห็นทุกคนได้รู้ว่าน้องมาแล้วน้องมาแล้วจังซี่ก็รู้สึกดีใจครับเฮ็ดหยังอยู่ก็ต้องฟ้าววางครับล้างถ้วยอยู่ก็วางถ้วยไว้ก่อนนึ่งข้าวไว้ก็บ่แม่นไหม้แล้วบ่หม้อข้าวแม่ใหญ่ ผู้ใดหนึ่งเขาไว้บ่แม่นใหม่แล้วบ่แม่เขา
หนึ่งเขากับไม้เด้อดีๆ ถ่ายรูปไปก่อนน้องอุ๋งอิ๋งหน่อยไป ถ่ายกันตัวไปถ่ายไปไปเร็วไปถึงนั่น เร็ว
ครับพี่น้อง สายบุญครับน้องมาสะสมบุญเนาะครับเนาะน้องมาสะสมบุญน้อง เป็นคนมักทำบุญอยู่แล้วครับ สมัยแต่กี้ก่อนที่สิดังสิขึ้นสาวน้อยเพชรแพงน้องก็ทำบุญตามที่มีกำลังครับ ไปบุญสังฆทานไปเพลไปหยังจั่งซี้นะครับก็ ไปเรื่อยๆครับ มีบ้านใดใกล้น้องไปได้น้องสะดวกน้องก็ไปครับ ทุกมื้อนี้น้องก็ยังตระเวนทำบุญเรื่อยๆครับ มีเวลามีโอกาส อยู่ไสก็ไปทำบุญครับเนี่ยครับ ครับ กะได้เวลากลับบ้านเราแล้วครับพี่น้อง บ้านหนองคูกลับบ้านหนองคูครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> สีหน้าสีตาของแต่ละคนครับก็คือว่า ทุกคนก็ดีใจครับที่ได้ถ่ายรูปกับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะในมื้อนี้
18
อ่ะครับพี่น้อง เดี๋ยวเราสิกลับบ้านกันแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องเองครับ ฝากเป็นกำลังใจครับ ฝากเบิ่งโฆษณาครับพี่น้องบ่กดข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ฟินมากคือเจอแฟนคลับตัวจริงสั่ง กระโดดขึ้นไปหาสอนนุชเส้นสัญญาทำแม่อยู่หันดิ
อันเราเป็น
ตามตรงนี้แล้วค่ะจอดได้จอดได้ โอเค ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับ
นอนบ่หลับเลยมื้อแรก ฮักแพงคือเก่าฮักแพงหลายกว่าเก่าเลยนี่
จ้า